ปักดอกไม้นะ
เออ
เลยเดี๋ยวจะถ่ายเอาเลย
ถ่ายอยู่ค่ะ นี่ก็แม่นระหว่างทางกะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็จะเป็นบุญบ้านเนาะ บุญบ้าน บุญบั้งไฟเนาะ นี่เพิ่นก็จะเป็นการเพิ่นอันติดดอกไม้เนาะ
มาปักดอกบ่นี่
เต้นนะแม่
อา จับดู จับเอาผู้สาว
ไปเลยนี่
สิลงยม แวะเลาะเลยเป็นใด
เข้าไปเลยแหละ เข้าไปได้
อย่าเนาะ มื้อหน้าก่อน มื้ออื่นจะมาเลาะ เต้นขนาด <laughs> ม่วนผู้เดียวเอ้ยเจ๊ นาน
เช็ดบาดนี้ ไปบ่เจ้า
เสีย
สิได้นำเรา
อ๋อ มีท่าวัยรุ่นอีกได้
นี่ก็ดาวเต้นเนาะ
แม่นความลาวนะ ม่วนว่ะ
ก็จะเมื่อยอยู่กันเบิ่ง
ได้แล้วนี่ เมือให้เบิ่ง นี่ก็จะแม่นเพิ่นกะเกียมบุญบั้งไฟอยู่บ้านอุดมสุขเมืองนากายเนาะ
ปักเสี่ยงดวงเบิ่งบ่นี่ จักพันจักใดปัก
ปัก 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 ปัก
ร่ำรวยขายเครื่อง ขายได้ซื้อได้ขายมา
ยันเต็มแล้วมือ
อันนี้
เออ อ้าว โชคหมานร่ำรวยเด้อ อยู่ดีมีแฮง ขายเครื่อง ซื้อได้ขายหมาน อยู่ดีมีแฮง
<laughs>
คือแหละหลานเสียงเทศน์บางอนมา
กะสิอยากโฮเซอร์พุ่นละกัน
เวลา เออ ได้หัวเซอร์ก็มีได้
เอาแล้ว
เอาอันนั้น เอาเบียร์มาให้ บ่อยากโฮเซอร์ว่ะ
เอาเบียร์มาให้แน่ ยังแนมอยู่
ยาย เอาเบียร์มาแน่
ไสิเมื่อบ้านไปเลาะ อ้าวบ่อยากดังบ่ปบเลยบัดนี้ หลังจากที่ไปแวะให้เพิ่นปักดอกไม้แล้วเราก็เดินทางต่อเนาะ นี่จะเป็นทางลงภู เอ๊ะคนมาขายเครื่องหลาย
นี่ลำวงเซ็ตบาทเลย
แม่
มาเลาะได้ละหมื่น มาอีก
นี่จะเป็นทางอันลงบ้านเนาะ ทางขึ้นบ้านของหล้าน้อยเองอันนี้ และวันนี้หล้าน้อยจะได้เดินทางลงไปที่เมืองยมราช ไปเลาะซื้อของอยู่ของกิน จะปล่อยลงมานี่
ว่าค่อยเหยียบ เรียกว่า ไอ้มันเนาะเขาแวะตกตาดสองตู้เนาะ
แปลเฮ็ดหยัง หมอก หมอกหลาย จะเป็นบรรยากาศช่วงนี้เนาะ อันนี้ก็จักโมง ประมาณ 11 โมงเนาะ 11 โมงตอนเที่ยง จะมีหมอก แต่บ้านนี้ลงไปหาจุดหมายก็ประมาณ สิประมาณ 30 นาที ฮอดบ่
เออประมาณนั้นเลยครึ่งชั่วโมง
30 นาทีเนาะ เราจะใช้เวลาเดินทางไป บ่ค่อยลงเลยครับ
อืม
บ่ค่อยลง ย้านขับลง นี่ก็เฮาเดินทางมาก็ค่อนข้างเคิ่งแล้วเนาะ นี่ก็ใกล้สิเข้าไปในเขตยมราช นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ทางเข้าตาดสองสู นี่จะเป็นทางไปเมืองยมราชที่พวกเราจะเดินทางไป นี่จะเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง เขื่อนไฟฟ้าบ่
เขื่อนไฟฟ้าน้ำเทิน 2
เขื่อนไฟฟ้าเทิน 2 ลายตามันมีหัวนี่มันลายตา
บ่แวะเบิ่งบ่ แวะ
แวะ
เบิ่งเขาขายหยังขายหยัง
ระหว่างทางก็มีร้านขายเครื่องเนาะ เราจะได้แวะเบิ่ง แวะเบิ่งของกิน อ๋อ ฝนตกอีกบัดนี้ เซ็ตกอง หมากม่วง
แวะเบิ่ง
หมากม่วงไข่ หมากลิ้นไม้
มีแต่หมากม่วงเนาะ
หมากกล้วย
เห็ดเนาะ กล้วยดิบ มีแต่หมากม่วงเนาะ
อยู่เขตนี้เห็ดบ่ออกบ่
เห็ด
เห็ดปวก เห็ดละโงก
ดินเห็ดหยังนี่
มันบ่มีผู้พาไปหา
มันบ่มีผู้พาไป มีแต่หมากม่วงกับหมากกล้วย
เฮาบ่เคยไปหาเลย บ่กล้ากิน
อันนี้ก็หมากลิ้นไม้ 10 พัน หมากม่วง มื้อนี้เนาะ หมากม่วงหลายเนาะ มื้อนี้เนาะ
ก็บ่หลายแล้วนี่
บ่
แต่ละมื้อละเต็มเลย
นับมื้อละ นับมื้อยังหมดแล้วบัดนี้
แต่ละมื้อละพุ่นแถวนี้แถวนั้นมีแต่หมากม่วงเลย มื้อนี้นะ นะ เดียวนี่นะ สิว่าว่าหลายส่ำใด
เฮ็ดเบิ่งเห็ดเนาะ เห็ดมันบ่มี
บ่มี
อยากได้เห็ด
เฮายังจะกินกันยังบ่มี ตลาดพุ่นเขาว่า
อยู่ในตลาดอัน ตลาดนัดบ่ หรือว่าตลาดยมราชนี่
จุนัดซื้อกิน
ตลาดนัดให้เล็กๆ เขาไปขายเครื่องลายเด้ จากบ้านใดใช้บ้านใดเขาไปขาย
ขอบใจเด้อ
เออ เออ